นะใครสนใจอยากเช่าก็ทักเข้ามานะผมก็แนะนำไปเรื่อยๆองค์นี้ก็จะเป็น นางพญา พิมพ์เข่าตรงครับเนื้อดำนะครับถือเป็นพระกุเข่าตรงนะครับเนื้อดำนางพญานะครับ ไม่ใช่เป็นพิมพ์ที่เขาเล่นกันเป็นหลักล้านนะครับแต่ก็ถือเป็นพระนางพญากุเก่า นะครับ ราคาก็พระดีครับพุทธคุณแรงราคาผมตั้งไว้ถูกมากเพราะผมได้มาถูกนะฮะผมตั้งไว้แค่ นะ300นะครับ ต่อไปก็จะเป็น พระปีรันเนื้อดินก็หาไม่ค่อยมีนะครับพุทธคุณก็ดี นะครับก็ไม่ได้แพงอะไรมากกันเองได้มาถูกก็ให้ถูก500นะครับ ต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่บุญวัดกัง แต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ไพ่บล็อก นะไพ่บล็อกฐานสงฆ์ซึ่งไพ่บล็อกจะมีหลายพิมพ์นะครับแต่นี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับไม่ใช่เนื้อว่าน นะครับเอกลักษณ์ทุกอย่างมีครบ นะครับองค์นี้ก็ไม่แพงครับ นะฮะตั้งไว้600องค์ต่อไปก็จะเป็นพระ หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว มีคนนิยมมากหลวงพ่อผอมวัดไผ่ลงวัวหายากปัจจุบันหายากมากนะครับท่านสร้างเนื้อดินเยอะมากนะครับองค์นี้ถือว่าพระดีนะครับหายากนะครับ นะครับโอเค ต่อไปก็จะเป็น หลวงพ่อเนียน พิมพ์ประธานพิมพ์เล็กนะครับฐานสงฆ์พิมพ์เล็ก นะครับ ก็ดูง่าย พระอย่างนี้เก่าดีดูฐานดูอะไรมีสนิมนะครับมีทั้งสององค์เลยผมได้มาทั้งสององค์ผมก็แบ่งปันให้ราคาไม่แพงเห็นไหมฮะ หลวงพ่อเนียนวัดน้อย นะครับ ราคาเท่ากันหมด นะครับราคาเท่ากันหมดนะครับ นะครับแป๊บหนึ่ง นี่ราคานะครับโอเค ต่อไปมีตลับให้ องค์นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ทีเดียวหลวงปู่โต๊ะ นะครับ พิมพ์ขาโต๊ะองค์นี้ นะครับสวยกิ๊บเลย นะฮะ ถามผมก็ว่าพระแท้แต่ถ้าถามเซียนตามเซียนเล่นผมไม่ทราบ นะครับเพราะว่าพุทธคุณมันดีก็แล้วแต่วาสนาคนได้ไปเพราะปู่โต๊ะรู้กันอยู่ตอนนี้เล่นแพงมากแต่ผมได้มาราคาไม่แพงผมก็แบ่งปันไป เพราะตั้งเดิมผมก็มีเก็บอยู่ 2-3 ผมพอแล้วครับองค์นี้ผมตั้งราคาไว้ 1,500 นะครับเพราะว่าราคาต้นทุนใกล้เคียงที่ผมจับมา 1,500 ผมก็บวกค่า ดอกเบี้ยไปหน่อยหนึ่งผมได้มานานแล้วองค์นี้นะครับโอเคอ่านเลยอีกองค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อแต๋คงทองสามง่ามองค์นี้เป็นพิมพ์ตลกนะฮะ พิมพ์แปลกๆก็มีสร้างไว้นะครับยันชัดคมสวยเลยมีเขียนว่าคงทองนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับพุทธคุณแรงครับ 70% ทีเดียว ผมตั้งราคาไว้แค่ 900ยังไม่ถึงพันเลย ต่อไป หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกรุ่น2นะครับ รอยประกบมีไหมมีครับด้านข้างหน้าหนาหลังบางมีครบหมดนะลักษณะสัญลักษณ์องค์นี้ผ่านการใช้เพราะฉะนั้นฟันเฟืองข้างๆก็จะสึกไปหน่อยนึงแต่ก็ยังสมบูรณ์อยู่ทั้งหน้าทั้งหลังฟันเฟืองก็ยังคม นะยันก็ลึกถือว่าเป็นมาตรฐานก้อนมีตะไบไหมมีครับทุกอย่างมีครบ มีตะไบแบบรอยหยาบเลยรอยโบราณด้วยไม่ใช่สมัยใหม่ นะครับโอเคนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ เอาไปบูชานะครับถ้าสนใจซึ่งราคามันไม่แพงนะของผมนี่ราคาถูกก็คือได้มาถูกผมก็ให้ถูกนะแต่ถ้าใครจะเรียนตามหลักสูตรของเซียนพระเซียนใหญ่อันนั้นก็คือต้องราคาแพงหน่อยอาจจะหายากด้วยซึ่งไม่จำเป็นนะครับผมบอกตรงๆเลย นะบางองค์เนี่ย ถึงแม้ตามเซียนพุทธคุณก็ไม่ใช่ว่าจะดีด้วย แต่อาจจะได้ราคาในเรื่องของ การพาณิชย์แต่คุณหาได้ไหม ไม่ง่ายนะครับ แต่ถ้าได้เซียนตามเซียนคุณก็ได้ราคาถูกก็มีก็แล้วแต่ดวงนะครับโอเควันนี้ผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับที่จะแนะนำก็ยังไงแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ